สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับอาหยีอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมมี สิ่งดีๆจะมาแนะนำนะครับผมมาแนะนำนะครับ วันนี้ผมมี แชมพู แฮเมโต้นะครับผมแชมพูแฮเมโต้มาแนะนำนะครับผมนะครับ แล้วมันดียังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเล่าประสบการณ์การใช้แชมพูแฮเมโต้ให้ฟังนะครับว่า มันดีกว่าแชมพูท้องตลาดยังไงนะครับผมนะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับผม ก็อย่างที่หลายๆท่านที่ได้ติดตามผมมานะครับก็จะรู้ว่าผมเคยใช้ นีโอแฮร์ มาก่อนใช่ไหมครับแล้วผมก็มาใช้ แฮเมโต นะครับวิตามินแฮเมโตในการดูแลสุขภาพเส้นผมนะครับผม พอคราวนี้ตอนที่ผมใช้ ใช้แฮเมโตแรกๆนะครับ ผมก็รับประทานรับประทานอย่างเดียวนะครับผมผมรับประทานสูตรพัดอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ผมก็ใช้ แชมพูสระผมเนี่ยของเด็กนะครับ ของเด็กของเด็กเนี่ยสระผมอย่างเดียวนะครับผม เหตุผลที่ว่าทำไมใช้แชมพูเด็กก็เพราะว่าตอนที่ผมใช้เอ่อ ตอนที่ผมใช้ นีโอแฮร์ เนี่ยตอนนั้นเนี่ยผมใช้แชมพูเด็กในการสระผมอยู่แล้วนะครับ และคราวนี้ก็ก็เลยติดติดมาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับว่า ใช้แชมพูเด็กแล้วก็รับประทานแฮเมโต้พัดอย่างเดียวนะครับหลังจากนั้น ก็ ก็ได้ผลนะครับผมก็ได้ผลก็ ก็ได้ผลก็คือว่าเส้นผมนั้นก็กลับมาอีกครั้งนะครับผมไม่หลุดร่วงง่ายนะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยช่วงช่วงแรกๆผมก็ใช้แต่แชมพูเด็กมาระยะเวลาสองปีนะครับในในระยะเวลาสองปีเนี่ยที่ผมใช้เฮเมโต้มาเนี่ย ผมสระแชมพูเด็กแล้วก็ รับประทานเฮเมโต้พัดอย่างเดียวนะครับ แล้ว คราวนี้ผมก็เลยเกิดคำถามกับตัวเองว่า <coughs> ถ้าเกิดว่าผมใช้แชมพูของเฮเมโต้มันเลยเนี่ยมันจะดีกว่าแชมพูเด็กไหมนะครับผม ผมก็เลยลองใช้ดูนะครับผม ลองใช้ดูก็สองเดือนแล้วครับผมเพราะหนึ่ง หนึ่งขวดเนี่ยก็ใช้ได้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับผมผมเป็นคน สระผมทุกวันนะครับผมเป็นคนสระผมทุกวันนะครับหนึ่งขวดก็ประมาณ หนึ่งเดือนนะครับผมโดยเฉลี่ยนะครับ แล้วตัวนี้มันแตกต่างจากแชมพูเด็กยังไงนะครับผมตัวนี้เนี่ย มันเอ่อมี มันมีสารสกัดนะครับสารสกัดของเอ่อปาล์มใบเลื้อยนะครับผมปาล์มใบเลื้อยก็คือถ้าจะพูดเป็นภาษาอังกฤษก็คือ สาร saw palmetto นะครับผมสาร saw palmetto เนี่ยถ้าพูดเป็นชื่อภาษาไทยก็คือ สารสกัดจากปาล์มใบเลื้อยนะครับผมนะครับ ในแล้วสารสกัดจากปาล์มใบเลื้อยเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงมันมันดียังไงนะครับผม มันดีตรงที่ว่า สารสกัดจากปาล์มใบเลื้อยหรือสารสาร saw palmetto เนี่ย มันจะไปช่วยลด ดี เอช ที บนหนังศีรษะของเรานะครับผมนะครับ มันจะไปลด ดี เอช ที แล้ว ดี เอช ที มันคืออะไร ดี เอช ที มันก็มาจากฮอร์โมนเพศชายนะครับผม ฮอร์โมนเพศชายของเราเนี่ย จะผลิต ดี เอช ที ออกมานะครับ แล้ว ดี เอช ที เนี่ยมันมีหน้าที่อะไรนะครับ ดี เอช ที มันมีหน้าที่บนหนังศีรษะของเราก็คือ มันจะช่วยให้เส้นผมของเรานั้นเงางามนะครับ ไม่ เอ่อ เส้นผมของเรานั้นไม่แตกนะครับ ไม่แตกไม่แห้ง พูดง่ายๆครับ มันผลิตไขมันนะครับผม ดี เอช ที นะครับผม หน้าที่ของ ดี เอช ที คือผลิตไขมันมาดูแลเส้นผมให้เงางามนะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า ดี เอช ที เนี่ยไปจับกับเซลล์ไปจับกับเซลล์มากเกินไปนะครับผม ก็จะทำให้เกิด เอ่อ ก็จะทำให้เกิดเส้นผมเนี่ยงอก งอกและหลุดร่วงเร็วขึ้นนะครับผม จึงเป็นที่มาของปัญหาผมร่วงนะครับผม ถ้าเกิดว่า ดี เอช ที บนหนังศีรษะเราเนี่ยมีมากเกินไปนะครับ ก็จะทำให้เกิดผมร่วงนะครับ ผมร่วงที่เกิดจากฮอร์โมนนะครับผม นะครับ หรือผมร่วงที่ที่เกิดจากกรรมพันธุ์ ถ้าจะพูดกัน ให้ฟังง่ายๆนะครับผม เพราะว่า ฮอร์โมนเพศชายก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมของคนเรานั้น หลุดร่วงได้นะครับผม เพราะว่า ฮอร์โมนเพศชายผลิต ดี เอช ที พอ ดี เอช ที มีมากเกินไปบนหนังศีรษะของเรา ก็จะทำให้เกิดปัญหาผมร่วงของผู้ชายนะครับ แล้วตัวนี้ ทำมาจากสารสกัดจากปาล์มใบเลื้อยนะครับ มันก็จะไปลด ดี เอช ที บนหนังศีรษะของเรานะครับผม พอมันไปลดหนังพอมันไปลด ดี เอช ที บนหนังศีรษะของเรา มันจึงทำให้เส้นผมของเรานั้นหลุดร่วงน้อยลงนะครับ หลุดร่วงน้อยลงแล้วก็ ทำให้เส้นผมของเรานั้นมีสุขภาพยาวนานขึ้นนะครับ นี่แหละครับข้อดีของการใช้แชมพูแฮร์เมตโต้นะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิป คลิปก่อนใช้แชมพูกับคลิปหลังใช้แชมพู แชมพูเฮเมโตให้ดูนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครสนใจผลิตภัณฑ์ แชมพูแฮร์เมตโต้นะครับ ก็สั่งซื้อกับอาหยีได้เลยนะครับผม ผมมีราคาพิเศษให้เลยนะครับผมนะครับ ถ้าใครเป็นลูกค้าประจำหรือลูกค้าหน้าใหม่ ก็ลองทักมาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ราคาพิเศษเลยนะครับผมนะครับ อยากจะรู้ว่าพิเศษยังไงก็ลองทักอาหยีมานะครับผมนะครับ <coughs> เดี๋ยวยังไงไปดูคลิป ก่อนใช้แชมพู ก่อนใช้แชมพูเฮเมโตกับหลังใช้แชมพูเฮเมโตดูนะครับ ว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับผม เพราะว่าผมเพิ่งใช้ได้แค่สองเดือนเองนะครับผม ก็มีความแตกต่างกันแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงไปดูคลิปกันเลยนะครับ แล้วพบกับอาหยีโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ